วันนี้เอ่อเป็นทอล์กสามนะครับ ช่วงรับคนขึ้นรถวันนี้นะครับสินกำลังจะไปรับน้องคนหนึ่งชื่อเรียกในวงการว่าหมอเมย์มีเซ้นส์นั่นเอง ผมเนี่ยเคยมีประสบการณ์กับน้องนะครับ คือดูดวงกับน้องแบบโดยที่ไม่เคยเห็นหน้ากันเลยตอนนี้ยังไม่รู้จักกันเลยนะครับ สามารถที่จะแบบพูดปังปังปังว่าพี่กำลังไปเจอนั่นมานี่มานั่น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 ใช่ไหมคะแล้วเนี่ยพี่จะต้องวางตัวยังไงทำยังไงอย่างเงี้ยคือน้องมีความแบบ ความงง ความเป๊ะเฮ้ย อะไรอะแล้วใครที่มาคุยกับน้องเนี่ย จะสบายใจ แปลกมาก อันนี้มันเป็นพลังงานที่แบบ เหมือนน้องเป็นนางฟ้าเดินดินให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ คนเลยนะที่ผมรู้จักด้วย แล้วก็ที่ผมไม่รู้จักด้วยนะครับ แต่ว่าหลายๆ คนก็น่าจะรู้จักในวงการต่างๆเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนในช่องสินด้วยนะครับ โอเค นี่คือเมย์ปนัดดา ขมือ
สวัสดีค่ะไม่ไม่เตรียมตัวอีกแล้วว่าพี่สิงห์มา
ใส่เอฟเฟกต์ ใส่เอฟเฟกต์แค่นี้แหละเยอะๆ
หลายๆคนบอกว่าปีเนี้ยทุกคนน่ะเจอแต่เรื่องแบบหนัก
ปีนี้เนี่ยเราอ่ะโดนอะไรกันมาเยอะใช่ไหมด้วยความที่เมย์ทำงานเกี่ยวกับพวกโหราศาสตร์ทำเรื่องเซนส์ทำอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อืม ความเชื่อ
เราโดนกันหนักมากเลยเนาะว่าแบบปีนี้แบบจัดหนักจัดเต็มกันทุกคนก็คือโดนกระทบกันหมดใช่ปะ
คือ ใช
อยากรู้ว่าปีหน้าเนี่ย
่ ปีชวดไฟ
มันจะมีมันจะมีความหวังมีแสงสว่างให้พวกเราเห็นกันบ้างไหมในเรื่องของงานเรื่องของความรัก
อ่า
เรื่องอะไรเงี้ยมีราศีอะไรที่จะต้องระวังมีอะไรมีราศีไหนที่มันจะปัง
อ่า
เออ
จริงๆแล้วนะคะ ราศีที่จะปังก็ต้องให้เขานิดนึง เพราะว่าปีที่ผ่านมาเขาโดนมาหนักมากก็คือราศีธนู
อืม
บางคนอยู่ระหว่างคาบเกี่ยว ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่คุณสบายใจที่สุดราศีธนูก็คือว่าปีนี้นะคะ
อืม ธนู
ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ทำธุรกิจนะคะ ปีใหม่นะคะ คุณก็จะมีโอกาสนะคะ ได้ผลกำไรกลับมาที่ดี
อืม
หรือเริ่มต้นอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
อ
นะคะ แล้วก็
ื ม
ปีที่แล้วที่คุณอาจจะแบบสวิงอ่ะ เดี๋ยวมีปัญหาอันนู้นอันนี้ไปก็จะเคลียร์กันได้มากขึ้น ลงตัวมากขึ้น หยิบจับอะไรเรียกได้ว่าเป็นราศีที่ค่อนข้างเฮงและปังมากๆ เป็นเงินเป็นทอง
ก็คือดี
ความรักก็ดี คนรักก็เอาใจใส่ได้ของใหม่ๆมันดูเป็น
อื ม
pattern ของการประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ในช่วงปี หกสี่ นี้ชาวราศีธนู คือบอกดีแล้วก็ต้องห้ามประมาทด้วยนะเพราะว่าอะไร
อืม
เราบอกในเรื่องราศีมันเป็นส่วนรวม
รวมรวม
บางทีมันก็จะมีเรื่องแบบอายุวันเดือนปีเกิด หรือว่าอะไรเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ่าอ่าอ่า
เพราะฉะนั้นคือดีมันมีให้คุณมาก้อนหนึ่งแล้วไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเพราะฉะนั้นอีก
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อยากให้คุณได้ balance ตัวเองให้ดี คิดบวก positive มีสติจบเลยอ่า
อืม ราศีต่อไปอ่า
อืม สีเมถุน
อ่า
ก็คือว่า
ไม่ถึงก็คือดีขึ้นเหรอ
ดีค่ะ สองราศีนี้ปีหน้านะคะ ที่โดดเด่นก็คือราศีเมถุน แล้วก็ ราศีธนูนะที่เมย์ดูมานะคะ
อื
ก็คือหลักๆเอาธนูเด่นทุกอันเลยทุกคนดูว่าจะธนูธนูธนู
ม อื
แต่บางทีนะคะที่ราศีเมถุนก็อย่างที่บอกว่าอ่ามันจะเป็นจังหวะของการที่เขาเรียกว่าอะไรคะความตั้งใจการเก็บเกี่ยวทุกอย่างค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการงานมากๆนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยู่ราศีธนูนะคะ
ม อืมอืม อืม
ปีนี้อาจจะนิ่งๆเนิบๆแต่คุณก็ไม่ได้ตกมากแต่มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ แต่ว่ามันจะดีตั้งแต่ช่วงพฤศจิกาเนี้ยค่ะ มันจะก้าวกระโดดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆรวมจนถึงปีหน้าทั้งปีเลย
อืม โอ
เพราะฉะนั้นหยิบจับทำอะไรก็อาจจะเห็นผลงานเห็นฝีมือหรืออะไรอย่างเงี้ย
้ อืม
มากขึ้น แล้วก็ได้รับ income ที่ดีในเรื่องของการเงิน แล้วปีหน้าก็อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องถ้าเกิดว่าคนมีคู่อะค่ะ
อืม
ก็อาจจะเป็นเรื่องความรัก หรือคนมีครอบครัวแล้วก็เป็นเรื่องมีลูกก็ได
มีลูกเหรอ อ๋อ มีราศีต่อไป
้ ราศีมังกร
อืมอืมอืม
มังกรก็เป็นการที่หยิบจับทำอะไรเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ได้ดีมากเคยห่างหายจากงานอันนี้ไปในปีหน้านี้นะคะ
อื ม
จริงๆตั้งแต่ปลายปีนี้แล้วอะก็คือเหมือนกับว่าอย่างเช่นพวกคนที่ชอบทำ
อืม
YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็จะขึ้นก็จะปังอะไรแบบเนี้ยขึ้นมา
ได้จับอะไรงาน ได้จับงานใหม่เหรอครับแล้วก็
ดัง งานใหม่เงินเด่น
อ๋อ
ชื่อเสียงดี ราศีมังกรก็มีโอกาสที่ดีเหมือนกันค่ะ ราศีสิงห์อ๋อต้องมีความอุตสาหะอดทนนะคะ คุณผู้ชมคะห้ามขี้บ่นจุกจิกจุกจิกปากอาจจะเป็นไผ
<laughs> วันนี้ดราม่าเยอะจังเลย คนแบบเข้ามาเยอะ ดราม่าเยอะ
โอ
ดราม่าเก่ง
้อย่าดราม่าเราคนอื่นดราม่าได้แต่เราอย่าดราม่านะคะ
อ๋อราศีสิงห์ให้ระวังเรื่องคำพูด
ถูกต้องค่ะ
อ่า โอเค
จะทำอะไรหรือว่าอะไรก็ตามก็คือจะมีอาจจะเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ เยอะไปหน่อยนะคะ แต่ก็คือว่าขอให้มองว่ามันเป็นผลประโยชน์
อืม
มันเป็นการเรียนรู้ที่ดี มันเป็นการพัฒนาที่ดี
การเปลี่ยนแปลงที่ดี
ถูกต้อง
มันคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีใช่ไหม
เพราะว่าแบบราศีธนูราศีมังกรราศีเมถุนเขาอาจจะได้มาแล้วแบบว่าเออดูไม่เหนื่อยมากแต่ได้มาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นรอบของเขาของเราเองเราก็มีก็คือว่าได้มานะคะ
อ่า อ๋อ
แต่อาจจะเหนื่อยน้อย
อ่าฮะ
เหนื่อยในที่นี้คือแบบเนี้ยมีความกวนใจจุกจิกจุกจิกเอออันนู้นอันนี้
เออมีจริงๆเออใช่
ต้องคอยแก้ไขปัญหาให้คนนั้นคนนี้หรือไม่ก็คือแบบต้องมานั่งรับฟังหรือแบบอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องของเราอยู่ๆก็เขาเรียก
ต้องมาดีล
ต้องมาดีลต้องมาคอยแบกหามชีวิตคนอื่นเขาชีวิตตัวเองก็เหนื่อยจะแย่แล้วเหนื่อยแต่คุ้มค่า
เออ เออ อ่า ราศีต่อไปค่ะ
ใช่ราศีที่มีความโดดเด่นนิดนึงนะคะ เพิ่มเติมมาก็คือราศีกรกฎอ่ากรกฎเห็นไหมดีไปจะต้องสี่อันนะคะอันละ
อื
ราศีกรกฎอะค่ะอะไรที่เคยติดขัดตั้งแต่ช่วงปีนี้ไม่ว่าจะเป็นความรักการเงินหรือว่าชีวิตที่มันรู้สึกผกผันน่ะปีหน้าราศีกรกฎจะมีเสน่ห์
ม
<laughs> ค่อนข้างมีโชคดีความรักเหมือนราศีสิงห์
เหรอ
ราศีสิงห์ปีหน้าก็ดีความรักเหมือนกัน
สวยและรวยมากอีกแล้ว
สวยและรวยมาก <laughs> เราก็คิดอย่างนี้กับตัวเองนะ
อืม
ถึงแม้ว่า มันจะเป็นการที่เราดีลกับตัวเองไม่เป็นก็ตาม
คิดบวกไงคิดบวก
คิดบวกใช่ค่ะ
เออ
สวยและรวยมากหล่อและรวยมากนะค่ะคิดในทางที่ดีค่ะ
อืม
แต่คิดในทางที่ดีที่นี้ไม่ใช่อวด
บนความเป็นไปได้นะจ๊ะ
บนความเป็นไปได้ ทุกอย่างที่เมย์พูดนะคะ เมย์ต้องบอกทุกคนก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นฐานความเป็นจริงด้วยนะ ไม่ใช่บอกว่าดีแล้วคุณไม่ทำมันก็ไม่เกิด
เออนอนอยู่เฉยๆได้ร้อยล้านอย่างนี้ก็ไม่ใช่ป่ะ
เราพยายามจะบอก มันเป็นไปไม่ได้ คุณก็ต้องลงทุนลงแรงอ่ะคนคนทุกอย่างที่จะได้อะไรมาสุดท้ายคุณต้องลงทุน
เออ ใช
ถ้าคุณไม่ลง่ทุนมันก็ไม่ได้มาง่ายๆราศีกรกฎก็คือจะดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วย ในเรื่องของการเงินด้วย
อื ม
ลงตัวมากขึ้น ใครนะคะ ชาวราศีกรกฎที่รู้สึกเหี่ยวแห้งกับชีวิตมานาน
เหี่ยวแห้ง
โอ้จริงๆกรกฎกับสิงห์มันใกล้เคียงกันมากเลยอ่ะปีหน้า
อ๋อเพราะมันเรียนใกล้กันด้วยเนาะ
มันเดินใกล้กันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าหากรู้สึกว่าแบบชีวิตมันยากๆมานานนะคะ
อืมอืม
ไม่มีคู่สักทีคานทองนิเวศหรืออะไรเงี้ย
หานทอง
ใช่ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องเจอแล้วแบบบางทีบอกฉันยังอยากอยู่เป็นโสดก็แล้วแต่คุณเลือก
อืมอืม
เราไม่ได้ฟิกว่าใครจะต้องแบบทำแบบนั้นแบบนี้
อยู่ที่เราเลือก
ถูกต้องค่ะ
แต่ก็ถือว่าดีแหละกรกฎกับสิงห์อะเนาะ
ดีดีดี
นี่เราดีไปหลายอันแล้วนะ
ราศีที่ drop เยอะสุดเนี่ย มันก็จะเป็นพวก ตระกูลราศีมีนนะนิดนึงทำอะไรก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกโวยวายวุ่นวายระวังขึ้นลงขึ้นศาล
อื ม
ดูแลในเรื่องของเอกสารให้ดีนิดนึงอะไรแบบเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการที่จะมาเตือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือราศีพฤษภนะคะพฤษภปีที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างที่จะดีอะเนาะแต่ว่าในปีนี้ค่ะ
อืม
คุณก็จะต้องมีเรื่องให้ตัดสินใจ แล้วก็มีเรื่องให้แบบ นั่งวิตกกังวลเครียดเครียด พยายามซึมซับแต่เรื่องดีๆนิดนึงนะคะไม่ใช่ซึมซับแต่ความรู้สึกแบบกังวลแย่ๆ
อืม
เป็นไปยากๆ แล้วเก็บมาจำเพราะว่ามันเป็นเหมือนช่วงคิดมากอะค่ะปีนี้ของราศีพฤษภ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวัง
ตัดสินใจดีๆเนาะ
ตัดสินใจดีๆการตัดสินใจมีผล
พี่ว่า พี่ว่าหลักๆแล้วต้องมีต้องมีสติว่ะ
ใช
แบบเนี้ยบาง่ทีสมาธิสติมันจะช่วยเราได้ในยามที่คับขันจริงๆนะ
ละ ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นสองราศีเนี้ยก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะมีนกรกฎ
แนะนำให้ไปปฏิบัติธรรมทำบุญไหม
ถ้าคือ
จริงๆมันดีนะ
มันควรทำอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะอยู่ราศีไหนก็ตามนะคะ
อืม
แล้วก็ ราศี พิจิกอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียหรือแบบสุขภาพผู้ใหญ่ในบ้านหรืออะไรเจ็บป่วยบ้างหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็อาจจะต้องระวังพาคุณพ่อคุณแม่พาผู้ใหญ่ไปตรวจสุขภาพบ่อยๆหน่อย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหาไง
ถูกต้องแล้ว แล้วก็ราศีพิจิกความรักก็อาจจะแบบว่า
อืม กระท่อนกระแท่นเปล่า
มันไปได้ยากๆอะค่ะคือถ้ามีความรักคือหนึ่งถ้าเขาไม่เก่งกว่าคุณมีมากกว่าคุณหรือว่าเป็นคนที่มีพลังเหนือมากกว่าคุณอะมันก็จะไปกันยากๆ
อ๋อ
แต่ถามว่าอุ้ยถ้ายากแล้วแบบถ้ารู้สึกชอบคนนี้ คือต้องคบกันแบบว่าอย่าแบบ โซเชียลรู้มาก คือต้องอยู่ในขอบเขตพื้นที่ของตัวเองแล้วมันจะทำให้ไม่เกิดภาวะเปราะบางจากภายนอกมาอะไรสี่ปีหลังจากเนี้ยมันคือการที่ทุกคนอ่ะมันเหมือนโลกกำลังคัดคัดคนนะคะ
อืม อืม เรื่องสีรถเนี่ยมีผลไหม
เฮ้ยมีนะจริงๆสีมันก็คือธาตุอะธาตุของอารมณ์ธาตุของความรู้สึกอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
อ่าอย่างเช่นคนขับรถสีขาวอะมันก็จะเป็นลักษณะของแบบส่งเสริมบุคลิกในเรื่องของแบบว่าความเป็นตัวของตัวเองมีความมั่นใจมีอะไรได้ด้วยนะ
อื มนะในเรื่องของสีรถยนต์นะครับ ก็มีผลเหมือนกันกับ
ใช่
กับ กับคนขับเนาะเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวเสริมบารมีคนเหมือนกันนะ อย่างพี่สังเกตตัวเองอะซื้อสีขาวอะมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือ feeling เราก็เป็นอีกแบบหนึ่งสีน้ำเงินก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
บุคลิกรถสีมันก็เหมือนคนที่ใส่เสื้อผ้าค่ะ
อืม
ใส่สีสุภาพอย่างวันเนี้ยคือ inner พี่อ่ะเป็น inner ที่กลางๆพอใส่สีขาวก็ออกเป็นโทนแบบว่าสุภาพได้ใส่สีดำก็ออกเป็นดูเคร่งขรึมได้แต่อย่างเมื่อกี้ขึ้นรถมาพี่สินบอกว่าอุ้ยเธอใส่สีดำดู
อืม
dark คือสีมันดู dark ก็จริงแต่เธอดูไม่ dark มันก็คือธาตุในตัวคนด้วยแต่
อืม
มันช่วยส่งเสริมบุคลิกได้
อื
ระดับหนึ่งถูกไหมคะใช่
ม เอาเรามาไล่ไล่กันอย่างนี้ดีกว่าว่าวันอาทิตย์
ไล่เป็นสีดีกว่า
ถึงวัน วันเสาร์วันอาทิตย์วันสีดีกว่าเหรอ
สีดีกว่าเพราะว่าค่อนข้างสากลกว่า
อืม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 
เพราะว่าถ้าเป็นวันแล้วเดี๋ยวแบบบางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าฉันชอบสีนี้สีนี้อ่ะสีอ่ะ
เอาแปลว่าใช้ได้ใช้ได้กับทุกวันทุกสีใช้ได้ทุกวัน
ใช้ได้ ใช้ได้กับทุกวันไหมอันนั้นต้องแยก
อ๋อ
อ่าแต่หมายความว่าสีเนี้ยเราจะบอกให้เป็นพื้นฐานเลยว่าเออมันส่งผลกับอะไรคุณจะได้รู้ว่าการที่คุณเลือกสีเนี้ยมันจะส่งผลกับอารมณ์คุณยังไง
อ่ะขาวก่อนเลย
อ่า ขาวก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นสีโซนสุภาพใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะมันจะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าการเป็นผู้นำความมีแบบเมตตาความที่แบบว่าทำอะไรแล้วก็ช่วยทำให้คุณน่ะดูมีความเขาเรียกว่าอะไรคะได้รับการเอื้ออาทรจากผู้อื่นได้ด้วย
อืม อืม
อ่านะคะแล้วในขณะเดียวกันก็คือว่าเป็นสีที่ใช้ได้สองลักษณะก็คือการแสดงความเคารพแล้วก็สีที่ต้องการได้รับการเคารพจากผู้อื่น
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะการใช้รถโทนสีขาวเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเด่นหนึ่งอย่างแล้วก็คือว่าทำให้ได้รับความเมตตา
อืม
อ่านะคะเด่นเรื่องการเงิน
อืม
อ่านะคะ
สีดำ
สีดำสีดำสีดำนะคะสีดำมันจะเป็นลักษณะของการที่ต้องการเป็นผู้นำ
อืม
มีความโดดเด่นเฉพาะตัว
อื ม
นะคะแล้วก็ต้องเป็นคนที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรคะสีดำคนที่ใช้รถสีดำมันจะช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นใจ
อื
ดูโฉบเฉี่ยว
ม
ถูกไหมมันก็เหมือนกับเสื้อผ้า
หลักๆก็คือผู้นำ
เป็นผู้นำดูเข้ม
ดูเข้มดูแข็งแรง
ถูกค่ะใช่ใช่ค่ะสีแดงสีแดงมันเป็นลักษณะของความ
เหรอ สีแดง
inner เป็นความติดติดเฉพาะตัวอะไรแบบเนี้
เป็นยังไง อ๋อสปอร์ตสปอร์ตเหรอ
ยอ่าแล้วมันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรคะแบบรักพวกพ้องอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรคือสีแดงอ่ะก็คือเหมือนกับว่าจะต้องเป็นคนที่คอยแบบอยาก
อืม
entertain คนอื่นอะไรแบบเนี้ยสีน้ำเงินจะเป็นลักษณะของการที่มีเสน่ห์มีความเป็นเฉพาะตัวดึงดูดนะคะเขาไม่ได้จ่ายค่าสปอนเซอร์เนาะแต่เราก็ต้องพูดให้เขาเออ
อืม อือืม อืมอืม
<laughs> ทำอะไรก็ดูแบบว่าเป็นที่รักที่เมตตานะคะใครขับสีน้ำเงินนะมันจะเป็นลักษณะของการส่งผลเรื่องของเสน่ห์และความโดดเด่นด้วย
อืม
สีเงินจะเป็นสีสุภาพที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็จะเป็นลักษณะแบบประนีประนอม
อืม
ยินดี ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเข้าตัวหมดเลย
อื มใช่อยู่
ใช่อยู่ใครที่ขับรถสีน้ำเงินก็อย่างที่บอกว่าจากพื้นพื้นฐานระวังค่ะโทนสีอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบ ทำให้เหมือนกับว่าอารมณ์อร่วย
อื
เบาๆเป็นพวกสายกลางอ่า
ม อืม
สีน้ำตาลจะเป็นพวกสีขี้คิดมาก มีความกังวล
อ๋อ สีเทาแลมโบ
สีเทาแลมโบ
เอ ออย่างแบบ Honda ออกแบบเทาแลมโบมาก็
อ๋อ
อันนั้นเราก็มองได้อีกเป็นสีเงินปะหรือว่าไม่ได้
จริงๆมันจริงๆมันเป็นสีเงินไง เขียวก็เป็นลักษณะคล้ายๆโทนสีน้ำเงินก็คือแบบว่าความแบบมีความเฉพาะตัวมีความรักสงบ
อ๋อ
มีโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
สีเขียวจะเพิ่มมาแบบนี้ ไม่ชอบวุ่นวายกับใครอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
เราไงสีเขียวอีกคันหนึ่งสีเขียว
สีมันเป็นธาตุเดียวกับน้ำเงินไง
เออว่าอย่างนี้อย่างนี้พี่เขียวกับน้ำเงินก็ถือว่าเป็นโทนเดียวกัน
ไล่สีมันคล้ายๆโทนโทนเดียวกันใช่ค่ะใกล้นั้นถ้าจะเลือกซื้อรถต้อนรับปีใหม่นะคะ
อ๋อครับ
ก็เลือกแล้วก็ดูว่าการที่คุณจะต้องเห็นสีเนี้ยอยู่ทุกวันอ่ะมันส่งผลอารมณ์อะไรกับเรา
อืมอืม
เอาไปปรับใช้กันได้ค่ะเผื่อต้อนรับปีใหม่จำไว้ค่ะว่า ไม่ว่าจะรถหรือว่าจะบ้านหลักฮวงจุ้ยที่ดีสะอาดนะคะ สว่างนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมสดชื่นนะคะ ถ้าอยู่ในรถก็แนะนำว่าอย่าเอาพวกรองเท้าอะไรไว้ในรถ เพราะว่ามันเป็นพลังลบไม่ดี
อืม อ๋อ
ส่งผลต่อสุขภาพนะ
ก็ปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะพ่
ใช
าทุกคนรวมถึงพาน้องไป ลอง โอมากาเสะที่พี่อาร์มกับฝนแนะนำกัน
ใช
ว่าเป็นยัง่ไงนะครับ
พอน้องด้วย
ปีใหม่นี้นะครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขประสบความสำเร็จและที่สำคัญคือไม่เครียด
แขกรับ ใช
สุขภาพแข็งแรง
่
สองอย่างนี้สำคัญมากนะครับ
ถูกต้องค่ะ
คนสามารถที่จะไปติดตามเมย์ได้ที่ไหนบ้าง
ที่เมย์มีเซ้นส์นะคะ ตอนนี้ทำเพจ ปีหน้าก็จะเริ่มพาทุกคนทำบุญ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเท็กซ์ให้ดีกว่า
ใช่ ขึ้นให้หน่อยนะคะ
อันนี้เป็นเป็นเป็น Facebook เหรอครับหรือว่าอะไร
เป็นแฟนเพจ Facebook นะคะแล้วก็เมย์ปนัดดานะคะ
แฟนเพจ Facebook อ่า
ติดตามกันได้ค่ะ
เมย์ปนัดดาคือ
เมย์ปนัดดาทาง ไอ จี แล้วก็ Facebook เหมือนกัน
อ่า
นะคะ ปีฉลูนี้ขอให้ทุกคนฉลุย
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันเท่านี้ละกัน
เย้ ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวเราเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราไปโอมากาเสะก่อน
ใช่ไปโอมากาเสะ
พาไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ อ่าเราก็กินโอมากาเสะกันเสร็จแล้วนะครับ
อิ่มมากเลยค่ะดูสภาพหนูสิคะ
ใช่ ใครบอกว่ากินโอมากาเสะไม่อิ่มมาทีละคำสองคำแต่มันมาเรื่อยๆเลยนะ
แล้วต่อไปนี้พี่สินจะไม่กินซูชิที่ท้องตลาดเพราะว่าพี่สินบอกว่ากินดีที่สุดมาแล้วติดเลย
คือ ใช่ผมคงกลับไปกินซูชิตลาดแบบตลาดธรรมดาไม่ได้แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราเล่นเราเล่นก็กินได้อยู่
อันนี้แบบร้านชื่อร้านอะไรนะคะพี่สิน
ริกิโอมากาเสะอยู่ในซอยสายลมนะครับ ก็ไว้เพื่อนๆคนไหนที่อยากกินก็มาลองกินดูนะครับ
อร่อยมาก
หอยเม่นคือแบบเป็นหอยเม่นที่มาจากกล่องเขาเรียกว่ากล่องใส่น้ำทะเลคือสดมากนะครับ
ใช่ น้ำทะเลจากฮอกไกโด
แล้วเป็นหอยเป็นหอยเม่นที่แบบกินแล้วมันไม่เละมันเด้งอ่ะ
ใช
เอออันเนี้ยดี่มากเลยนะครับ
ต้องบอกว่า
ไว้เพื่อนๆไว้ลองมีโอกาสไว้ก็มากินกันเดี๋ยวผมแปะ location ไว้ให้ที่ใต้ description นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามน้องด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เมมีเซนค่ะ
สำหรับ ใช่ครับ สำหรับวันนี้ก็หมดแล้ว สวัสดีครับ ปิดคลิปครับ